สวัสดีครับ รอบนี้เดี๋ยวไป น้ำตก สายรุ้งละอองดาวครับผม นี่ครับเนวินำทีมครับ มาเริ่มที่หน่วยพิทักษ์ป่าบ้านนาแล้วครับผม
เขาเรียกว่านำหลังฮะ
กดกดกด Google ดูนะครับผมมายังไงครับผม
ก้นฮะ
สิบโมงครึ่งครับออกเดินครับ เอ้ยเดี๋ยวขึ้นรถก่อนครับไปจุดเริ่มเดินครับผม ประมาณกี่นาทีพี่จุดเริ่มเดินพี่นั่งรถ
เยับมายับมา
ยี่สิบนาที ยี่สิบนาทีครับผม โอเคครับ ใครจะซื้ออะไรนะครับมีร้านค้าอันนี้ร้านสุดท้ายนะครับพี่
หมดแล้วใช่ไหมครับพี่
พี่จ๋าบนนี้มีร้านค้าเปล่า
มี มีเซเว่น
เงินอยู่ในกระเป๋าหน้ามือ
เอาไหนจะนินทาอะไรเตยนะอีกแล้ว
อ๋อไม่ไม่ไม่ เอ้ยแอลบอกว่าเตยเป็นเบอะไรนะ
เอาละอะไรนะอะไรนะ
แอลพูดอะไรเตยก็เชื่อหมด ทำตามทุกอย่าง
สิบเอ็ดโมงครับผม ฝาย ฝายฝายอะไร <laughs> ฝายคลองแพรกขวาครับผม จุด รถมาส่งตรงนี้ครับผม ดูฝายดูฝาย เกิดอะไรขึ้นครับ
แอลถามว่าพี่เอกกับพี่ออสเป็นอะไรกัน
กับใครนะ
กับพี่ออสเป็นอะไรกัน พี่เอกกับพี่ออสเป็นอะไรกัน
พี่ออสเป็นน้า
บอกแล้วถามเรือ
นี่ครับฝายครับ พี่ต้องฝากเขากลับไปศูนย์ตัวเนี้ย
มันจับตัวเดี๋ยวหมดครบ
น้อง
อันนี้ไม่ได้เอาไปแกงนะครับนี่ช่วยมันครับ มดขบขบแปลว่ากัดครับผม
มดกัดครับ
หน้ามันแหลมๆเนาะ
ช่วยลูกช่วยช่วยช่วย
ที่ที่ไทยเหมือนเรียกเลี้ยอันเนี้ยไม่ใช่กระรอก
กับเลี้ย
เลี้ย
โอ้มด ได้ครับไป
อ่าไปไม่ผมว่ามันมันขึ้นต้นไม้ไม่ได้หรอกตัวเนี้ยคอยดูดิ
ทอดน้ำปลา
มันบาดเจ็บ
มดกัดอยู่เมื่อกี้เห็นจักอยู่กลางถนนนะพี่
เป็นตาดีจัง
อืม เดินมาหน่อยเดียวครับเจอน้ำแล้วครับผม พี่ชื่ออะไรพี่
เล็กครับผม
ถ่ายคลิปได้เนาะ ถ่ายได้ครับพี่ไปฟ้องผมเปล่า <laughs> พี่เล็กกับพี่อะไรพี่ พี่เจครับผมสวัสดีครับพี่ อันนี้นะครับแบกไปทำส้วมนะครับผม พี่ชื่ออะไรครับพี่ ฮะ จ๋อย พี่จ๋อยนะครับผมแข็งแรงมากครับ แปดสิบกว่าโลครับอันนี้ครับ อ๋อกี่อันแล้วครับแบกขึ้นไปกี่อันแล้วครับ สองอันแล้ว ทำสองส้วม ครับสุดยอดครับ เดินมาหนึ่งชั่วโมงแล้วครับผม วิวประมาณนี้ครับ สวยครับผม ก็จะเดินเลียบน้ำไปเรื่อยๆนะครับข้ามไปข้ามมา เดาว่านะ ลองดู
กันจอก เอ๊นะฮะ ไทยลวกนะฮะ ผมยังไม่ได้ไป
เราเราอย่าดึงน้องอย่าดึง
เหลี่ยมแค่นี้กินเมย์ไม่ได้หรอครับ
<laughs> มีครับเดี๋ยวน่าจะมีคนโดนกินนะครับ
ไม่กินแค่นี้มันเป็นเรื่องเล็กน้อยฮะ ไม่ได้กินผมหรอก
เอ้ยอย่าดึง
การเดินป่ามานี่ อาจจะทำให้เราสามารถแสดงได้ว่าเราจะเหยียบก้อนหินสีไหนนะฮะ
<laughs> บ่ายโมงแล้วครับเดินมาสองชั่วโมงแล้วครับผม เดินแบบนี้ เดินเลียบน้ำครับสวยครับ
ปล่อยทองทำให้มันเปื้อนหมด
มื้อเที่ยงครับผม
รอดไม่เอาอ่ะ
ผัดกะเพราห่อหมก แล้วก็
มียังมีเบี้ยวแล้วก็อยาก
นี่เห็นไหมโดนข่มเหงไปอีกครับ
กินทุกวันกินทุกวัน ลื่นได้ไงอ่ะ ลุยไม่ดี ทำอ่านน้ำไป จะไปได้ยังไงอ่ะ
ไม่ได้
โอ้แมว เยอะกับขา พี่ยอดไปยังไงวะเนี่ย พี่โดนไปยังไงครับเนี่ย เดี๋ยวนะมันไปไม่ได้เลยอ่ะ มันเดินไม่ได้เลย มันต้องเดินไปยังไงมันเดินไม่ได้เลย มันเดินไม่ได้เลย
เกือบแล้วเกือบแล้วเอ๊บเอ๊บ บ่ายสองครึ่งครับถึงแล้วครับผมแคมป์ โอ้แต่ที่นอนน้อยครับผมดูดิเป็น ถ้าเปอะได้ครับผม หนึ่งสองสามสามชั่วโมงครึ่งครับผมประมาณ อืมถ้าต้องต้องเป็นเปครับถึงจะเหมาะสมครับ
อืมใช่โอเค
แต่มันมีสองแคมป์นะครับอีกแคมป์ก็คงจะที่ อ๋อข้างบนเรียบครับข้างบนเรียบอยู่เดี๋ยวดูก่อน อ๋อได้อยู่ได้อยู่ โอ้กว้างครับกว้างครับ ไหนผมนอนตรงไหนพี่ ซีกไหนครับพี่ และเนี่ยของใครเนี่ย อ๋อ
แนวแนวนั่งเลยพี่
อ๋อนี่อีกแคมป์หนึ่งตรงนี้ใช่ไหมครับ โอเคปล่อยเขา เพราะเราของเราเสียงเงียบแล้วเราไม่เคยดังรบกวนใคร <laughs> ครับขอบคุณมากพี่ขอบคุณมากเลย
พี่พี่ผูกเปตรงนี้เลยนะครับ
ได้ได้ ได้ได้พี่
ตรงนี้ก็ได้พี่ใกล้เส้นทางใช่ไหม
เก้าโมงห้าสิบห้าครับ <coughs> ออกเดินครับเดี๋ยวไปน้ำตก สายรุ้งละอองดาวครับผม
ละอองอะไรนะ
ละอองดาวจ้า ละอองสุลาวันจ้า
ไม่ไปแล้วอยู่นี่
ไม่ไปแล้วก็พี่แอลเป็นอะไรนักหนากับละอองดาวเนี่ย เดี๋ยวดูครับว่ากี่นาทีครับผม อันนี้แคมป์หนึ่งครับผม สิบคนครับ แล้วก็มีข้างหน้าอีกแคมป์หนึ่งครับผม พูดง่ายว่ามีสามจุดครับแคมป์ เดี๋ยวถ่ายให้ดูครับ อันนี้แคมป์หนึ่งครับผม เดี๋ยวจะพามาดูครับห้องน้ำเป็นยังไงครับผม นี่ครับ ประมาณนี้ครับผม ก็โอเคอยู่ครับผม นี่แคมป์จุดที่สามครับ อีกแคมป์หนึ่งครับผม เป็นอย่างนี้ เดินขึ้นครับสี่สิบนาทีครับไม่มีน้ำนะครับต้องเตรียมน้ำไปจากตรงนี้นะครับผม กี่โมงแล้วครับพี่อาร์มครับ สิบโมงครึ่งครับเดินมาครึ่งชั่วโมงแล้วครับผม ลูกวาครับมังคุดป่า เปรี้ยวๆครับผมอร่อย ไฟครับ
เยอะไหม
ไม่ไม่เปรี้ยว
ทำไมต้องมะด้วย
เปรี้ยวมั่ง หวานมั่ง
เปรี้ยวปากหวานลิ้น
เหมือนมาไฟบ้านเลยแต่ว่า
อืมหวาน
ไอ้เนี่ยเด็กเกิดน้องสี
จริงๆไม่ใช่เรียกว่ามะนะครับจริงๆเป็นคำว่าหมาก
ไฟ อ่าครับก็ของเรา
อืมอร่อย
นี่ผมลงไปข้างล่าง
นี่ครับเดี๋ยวต้องกลับทางเดิมนะครับเนี่ย
โหใครบอกใครบอกลงสั้นเนี่ย
เที่ยงแปดนาทีครับจากแคมป์มาเท่ากับว่าชั่วโมงครึ่งนะครับผมไม่ใช่สี่สิบนาทีนะครับ
สองชั่วโมง
เหรอ
ใช่ค่ะ ประมาณสองชั่วโมง
เขาเดิน
เออใช่เราออกเดินสิบโมง
เขาเดินชั่วโมงครึ่งเราเดินสองชั่วโมงไม่
ตึกโป๊ะ สองชั่วโมงนะครับผมไม่ใช่ชั่วโมงครึ่งนะครับ ต้องแก้ข่าวกันนะครับ นี่ครับ
กลุ่มแรกไปไหน
สายลุงละอองดาวครับแต่ถ้าจะดูสายลุงต้องวันที่มีแดดออกนะครับผมถ้าท้องฟ้าปิดหมดสิทธิ์ครับ คุณไม่ได้สิทธิ์นั้นครับ แบบนี้ครับ สวยครับสวยครับ ขากลับครับ ชันครับผม วู้
มาครับ เหนื่อยมากเลย พูดทันเลยครับ เห็นแล้วเหนื่อยใจแล้ว
โอ้ นี่ครับ กลับทางเดิมนะครับผม
โอ้ย
กี่โมงครับพี่เอลครับ
บ่ายสองสี่สิบเจ็ด
กี้เราลงมา
เราใช้เวลาหนึ่งชั่วโมง
หนึ่งชั่วโมงครับผมขา
ตีหนึ่งชั่วโมง
ขากลับครับผม เดี๋ยวจะเดินไปน้ำตก กำแพงแสนนะครับไม่รู้ น่าจะประมาณชั่วโมงครับผมเดาเอา
ไปไปกำแพงแสนกันนะครับผมเดี๋ยววันนี้เรากลับนครปฐมเลยนะฮะ
ครับผมครับผม เดี๋ยวดูครับว่าถึงกี่โมงครับผม
กำแพงแสน
ไม่ตกลงว่ากี่โมงเลยเก
สองครึ่งชั่วโมงพี่สาบอกครึ่งชั่วโมง
ไม่ใช่เวลา
เอาสิไปแล้วเดี๋ยวนะ ชั่วโมงแปดนาทีระยะสองจุดสาม
ไม่ใช่ไม่ใช่เวลาตอนนี้บ่ายสอง
บ่ายสองสี่สิบเจ็ด
บ่ายสองสี่สิบเจ็ดครับผมตอนนี้
บ่ายสอง
อืม สามสิบนาทีครับผม หินรูปช้างครับช้างเล่นน้ำ นี่ครับมีตาเลยครับใครมาเจาะไว้ก็ไม่รู้หรือมีเองก็ไม่รู้เนี่ยมองไกลๆเหมือนอยู่ครับผม ได้ได้ ช่วงนี้ครับน้ำลึกครับ สงสัยถ้ามีน้ำป่ามาไปไม่ได้ติดตรงนี้แหละท่าทาง สวยครับตรงนี้สวยครับเหมือนป่าดึกดำบรรพ์เลยครับ เอาเลย ตรงนี้อะพี่ถ้าน้ำป่ามาไปไม่ได้ตรงนี้เหรอครับ ไหน
ข้างหน้าโน้น
<laughs> โอ้ สวยสวยตรงนี้สวย ไปนี่ผมจะถ่ายรูปตรงนี้มันสวยดี
โอเค เป็นแบ็คในหลังนี่ข้างหน้าเนี่ยครับ
โอ้ยเบนเบนว่ายน้ำได้ไม่หนา
ไม่ได้น้ำได้อ๋อแล้วแล้วไป